พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ มารู้จักกับร้านที่2กับพ่อลูกปั่นโป
จัดไปฮะ
ร้านนี้ครับผมแนะนำเลยใครที่ชอบอาหารไทยนะแล้วชอบไปแต่งชุดไทยแล้วก็ไปถ่ายรูปกินข้าวไปใส่ชุดไทยฝากไว้เลยร้านนี้ต้องไปให้ได้ครับกับร้านที่ชื่อว่าสินลำจวนนะครับผมร้านนี้เขาบอกว่าเขาเป็นอาหารไทยสไตล์ตั้งสำรับนะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่ประชาอุทิศซอย 54 แยก 6 นะครับผมโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเขาบอกว่ามาจากรายการเราเขาจะจัดส่วนลดให้เลย 10% นะครับผมในเมนูปกตินะครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 13 เมษายน 2565 ครับผม
ครับผมเมนูแนะนำของทางร้านนะครับก็จะมีเมี่ยงคำใบชะพูนะครับประกอบไปด้วยสมุนไพรไทยสดนะคะนำมาหุ้มด้วยใบชะพูทีเด็ดครับที่อยู่ในน้ำจิ้มเข้มข้นถึงใจนั่นเองฮะและเมนูที่2ครับเป็นข้าวตังหน้าตั้งนั่นเองนะฮะเมนูที่3ครับเป็นขนมช่อม่วงฮะอาหารว่างไทยโบราณที่เป็นการจับจีบตัวแป้งให้มีลักษณะเป็นรูปดอกไม้สอดไส้ด้วยกุ้งปลาหมูเห็ดหอมนั่นเองฮะเมนูที่4ครับตั้งสำรับหมี่กะทิโบราณนั่นเองฮะเมนูที่5ครับตั้งสำรับห่อหมกปลาช่อนนั่นเองนะฮะและเมนูสุดท้ายครับเป็นตั้งสำรับแกงเขียวหวานลูกกล้วยนั่นเองทางร้านเนี่ยใช้เป็นลูกกล้วยน้ำว้าที่มีเอกลักษณ์หาทานที่ไหนไม่ได้ครับ
แนะนำแล้วคุณไปใช้บริการเลยบอกเลยว่าเฮียซ้ง confirm ว่าเด็ดจริงๆเพราะว่าอะไรนอกจากอาหารอร่อยแล้วคุณได้แต่งชุดไทยถ่ายรูปสวยๆเลยแนะนำร้านนี้เลยสินลำจวนนะครับอาหารไทยตั้งสำรับนะครับร้านเขาเนี่ยตั้งอยู่ที่ซอยประชาอุทิศ
ครับ
54 แยก 6 นะครับโปรโมชั่นลด 10% สำหรับอาหารปกติของเรานะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 13 เมษายน 2565 นะครับอย่าลืมนะครับสำรองโต๊ะและสั่งอาหารล่วงหน้าด้วยนะครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลยครับ